ไอคอนน่ะไม่ใช่แชร์ลูกโซ่ ข้อแรกเลยที่ผมบอกว่ามันไม่ใช่แชร์ลูกโซ่เพราะถ้าเป็นแชร์ลูกโซ่นะครับ คุณต้องเอาเงินไปลงแล้วบริษัทจะการันตีว่าคุณจะได้เดือนละเท่าไหร่แล้วสุดท้ายบริษัทจ่ายไม่ได้ตามที่การันตี แต่คำถามคือผู้เสียหายทั้งหมดที่ไปแจ้งความ มีใครบอกไหม ว่าไม่ได้รับผลตอบแทนตามที่บริษัทบอกทุกคนได้รับหมดแต่ทุกคนบอกว่าซื้อสินค้า แล้ว ขายไม่ได้ คำถามคือไปซื้อสินค้าเอามาแล้วขายไม่ได้บริษัทนั้นเป็นแชร์ลูกโซ่หรอครับช่วยตอบผมหน่อยครับ เจอกล้วยน้ำว้าบอกปกติ ถูกต้องไหมครับ วันนี้มีใครไหมครับมีผู้เสียหายสักคนไหมครับออกมาบอกว่าเฮ้ยเนี่ยนะครับดิไอคอนเนี่ยไม่จ่ายผลตอบแทนรับปากว่าจะจ่ายเดือนละเท่านั้นเดือนเท่านี้แล้วไม่